สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะ ก็ให้ดูดูมัดรวมนะคะทุกคน หรือเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะว่าสังเกตยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันค่ะ ดูวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจ เก้า และ แปด พี่น้อง มา หก สาม ศูนย์ ห้า แปด เด่นมา แปด นะคะ ทุกคนค่ะ เด่นแยกมา แปด มัดรวม หลุดนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ กาชาดให้ เก้า และ แปด มา สาม เก้า หก สาม หนึ่ง พี่น้อง เด่นแยกมา เก้า มัดรวมมา เก้า นะคะ คู่ด้านบนมาไหมมา หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เนาะค่ะ หน่วยพิเศษจะให้ เก้า และ แปด วันนี้หลุดนะคะ มาเลขเบิ้ลจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนแต่มาเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ทุกคนมา สี่ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ทุกคน เด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดคู่ด้านบนวันนี้มานะคะ ทุกคนไม่สัมพันธ์กันมา สี่ สอง สอง สี่ นะคะ น้อยปกติใจให้ศูนย์และเก้าวันนี้มาสองเด้งเลยนะคะ ทุกคนมา หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ ทุกคนเก้ามาสองเด้งนะคะ มัดรวมมาเก้าเนาะค่ะ วี ไอ พี นะคะ ใจให้ห้าและสี่มา สี่ หก สาม สอง เจ็ด พี่น้อง เด่นแยกหลุดนะคะ ทุกคนวันนี้คู่ตัวเจาะมัดรวมมาหนึ่งคู่นะคะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง แล้วก็ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เนาะค่ะ แล้วก็มาคู่ สาม หก หก สาม นะคะ ทุกคน เอา สอง เจ็ด เจ็ด สอง เป็นเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมาหน่อยสุดท้ายเนาะค่ะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบเก้า นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบแปด มานะคะ ทุกคน สี่ตัวบนนอยปกติ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นอยพิเศษ สอง สี่ สี่ สอง นอย วี ไอ พี หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก เก้า บวก สอง บวก สี่ บวก สี่ บวก สอง บวก หนึ่ง บวก สี่ บวก หก บวก สาม ได้ สี่สิบหก สี่สิบหก ลบ หนึ่ง เหลือ สี่สิบห้า บวก หนึ่ง ได้ สี่สิบเจ็ด คู่ สี่สิบห้า คือผลลบ คู่ สี่สิบเจ็ด คือผลบวกนะคะ ทุกคน ใจจะเอาสามคู่นี้มาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่า อ่าใครชอบตัวเด่นค่อยมาดูคู่ด้านบนเด้อพี่น้องคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะทุกคนเอาทุกคู่ว่าไหวเด้อพี่น้องมันหลายคู่นะคะทุกคนค่ะมาดูกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะใครอยากได้สามตัวสี่ห้าหนึ่งถึงสี่ห้าเก้า สี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้านะคะทุกคนเมื่อวานนี้สามตัวเข้าไหมนะคะทุกคนค่ะมาตัวโตดพี่น้องหกสามสี่นะคะทุกคนมาหน่อยมาหน่อย วี ไอ พี นะคะหน่อย วี ไอ พี มาสี่หกสามเนาะค่ะเอามาดูวันนี้ต่อนะคะทุกคนวันนี้จับสองตัวก็คือห้าหกเจ็ดนะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทุกท่านห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะทุกคนเจ็ดมาหาหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะคะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้านะคะทุกท่าน เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทีนี้มาดูตัวเด่นค่ะทุกคนค่อยดูตัวจอนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดพี่น้องกาชาดเจ็ดและหกนะคะทุกคนพิเศษเก้าและแปดปกติศูนย์และเก้า วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะทุกคนค่ะมาดูตัวเด่นกันค่ะหน่วยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะทุกคนตัวเจาะมีอะไรบ้างนะคะมีห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปดนะคะหน่วยกาชาดเจ็ดและหก ห้าหก หกหก เจ็ดหก ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดเจ็ดหน่วยพิเศษเก้าและแปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าหน่วยปกติศูนย์และเก้าวันนี้คู่ด้านบนมีเก้ามีห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะคะทุกคนส่วนศูนย์ประจำวันอาทิตย์มีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์อีกครั้งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน วี ไอ พี สองและหนึ่งตัวเจาะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองนะคะทุกคนนี่คือตัวเจาะของเด่นแต่ละหน่อยนะคะทีนี้ เรามาดูมัดรวมกันนะคะทุกคนค่ะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะทุกคนถ้าสมมุติใครไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ก็ดูมัดรวมเลยนะคะทุกคนเราค่อยมาสังเกตกันอีกทีนะคะ มัดรวมนะคะทุกคนประจำวันนี้ก็คือเลขเจ็ดและเลขแปด คู่ผู้มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะทุกคนมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปดมีแค่หกคู่ต่อวันนะคะทุกคนสำหรับเลขมัดรวมเนาะค่ะทีนี้นะคะถ้าท่านไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยนะคะทุกคน ใจทำให้ดูแค่หนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะจับคู่จับใส่เองเด้อพี่น้อง นอยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะทุกคนมัดรวมเจ็ดและแปดเป็น แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด แปดนะคะเจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะทุกคนจับแบบนี้ไปทุกหน่อยเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มักคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะคะทุกคน เรามาดู เลขเด่นประจำวันกันค่ะทุกคนค่อยไปสังเกตหน่อยไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะ ประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกพี่น้องเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะถ้าไม่ชอบเด่นแยกหรือมัดรวมที่วางไว้ให้เนาะพี่น้องถ้าว่ามันหลายตัวกะ ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลยสามารถใช้วิ่งรูดได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะทุกคนมาสังเกตหน่อยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนให้สังเกตตั้งแต่นอยแรกเลยนะคะนอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษนะคะทุกคนวันนี้เด่นแยกไหลไหมนะคะทุกคนค่ะ เด่นแยกไหลก็จะเริ่มไหลตามนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเด่นแยกหลุดนะคะทุกคนตั้งแต่สามนอยนี้เลยให้ เอฟ ซี สังเกตมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะมัดรวมไหลตามมัดรวมเลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวัน สังเกตเอาพี่น้องแต่ว่า ถ้าสมมติว่าหลุดหมดเลยทั้งสามนอยไม่เข้ามัดรวมไม่เข้าเลขเด่นประจำวันใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะทุกคน วันใหม่ค่อยมาพิจารณาใหม่เนาะพี่น้องหมายความว่าถ้าไม่เข้าตั้งแต่นอยแรกนอยสองนอยสามแล้วนอยที่สี่ที่ห้าก็ เข้ายากนะคะทุกคนถามว่ามีสิทธิ์เข้าไหมสิทธิ์เข้าก็มีนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้าเนาะค่ะทุกคนก็ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะทุกคน เอฟ ซี ก็สังเกตเอานะคะเพราะว่าหน่อยที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็เป็นวิเคราะห์แนวทางหน่อยจริงๆนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องแต่ว่าถ้าเด่นแยกเริ่มไหลตั้งแต่น้อยแรกน้อยสองน้อยสามน้อยต่อไปก็หลุดยากนะคะทุกคนก็เข้าดีเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วแต่มือเนาะค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆกันสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ